สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ อันนี้นะคะต้นขนุนเนาะที่เขาขึ้นไปสูงมากๆเลยนะคะ พี่อ้อยเรียกช่างมาตัดนะคะ ก็ให้เขาตัดตรงที่ส่วนที่สูงนะคะออก ก็จะเหลือ ยอด ประมาณนี้นะคะ คือไม่อยากให้สูงนะสูงเวลา สูงแล้วเขา ออกลูกเขาก็จะไปอยู่ข้างบนหมดเลยนะคะ ก็เลยตัด แล้วก็ จะเป็นของต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือเขา ยืนตายเนาะ ก็ตัดออกแล้วเขา ช่างเขาก็โยน ไว้ตรงริมนะคะ ขนุนพี่อ้อยตัดยอด2ต้นนะคะ ตัดยอด2ต้นนะตัดคือตัดเท่ากันเลยนะคะ2ต้น ปีก่อน 4 เดือนก่อนไม่ใช่ปีก่อน4 เดือนก่อนพี่อ้อยมาจะมีขนุนนะคะตรงนี้ ก็คือ บ้านไม่มีคนอยู่นะคะมีคนเขาช่วยเก็บไปทาน อันนี้นะคะ ก็เขาจะสะไว้ตรงนี้เนาะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขาจะทำกันแบบนี้เนาะ เหมือนกับทางฝั่งนู้นเขาตัดเขาก็เอาไว้ข้างบนเหมือนกัน แต่ไม่มีใครโยนลงน้ำนะคะ สมมติว่าถ้ามีคนเขาเอาเรือมา มันก็ไปไหนไม่ได้เนาะเพราะว่าข้างหน้าตรงเนี้ย จะเป็นฝายนะคะจะได้ยินเสียงฝายเสียงน้ำไหลนะคะน้ำก็จะลงมาทางนี้เนาะ ก็ เขาก็จะอยู่ได้แค่นี้มันมีเรือเหมือนกันนะคะตรงนั้นเขาจะเป็นที่แบบ ของอบต.เขาเอาเรือมา จอดไว้เพื่อบางทีอ่ะเขาลงมาใน ล่องไปทางนู้นเนาะ เก็บพวกอันนี้มั่งพวกเนี้ยหญ้าอะไรที่มันขวางทางน้ำมั่ง ที่นี่มีบอนด้วยล่ะ แต่อยู่ไกลเห็นไหมคะอยู่ไกลนะกอนั้นบอนนะคะตรงนี้คือบอน ทั้งกอเลยแต่อยู่ในน้ำ วันนี้น่าจะฝนพรำทั้งวันนะคะตอนนี้คือเขาเพิ่ง ตกไปเมื่อเช้านะคะ ยอดก็เลยได้ออกมาเนาะ เก็บบรรยากาศเก็บเสียงนก มาฝากกันนะคะ พี่อ้อยซูมน้ำให้ดู ถ้าฝนแรงๆนะคะ น้ำเขาก็ จะไหลแรงมากนะคะ แต่ตอนนี้ เหมือนเอ่ยๆเนาะ เดี๋ยว พร้อมแล้วเดี๋ยวพี่อ้อยจะเดินออกไปที่ฝายนะคะ ไปถ่ายน้ำที่ฝายให้ดูเนาะว่า ที่จริง มันก็เป็น อากาศที่สบายๆเนาะ พี่อ้อยอะ แพลนไว้แล้วแหละ จะมา อยู่ที่นี่เป็นพักๆนะคะ จะมาเป็น ปลูกผักทานเองนะคะ มาอยู่กับธรรมชาติ เราจะได้พักผ่อนได้เต็มที่เนาะ พี่อ้อยอยู่ที่นู่น มันก็เหมือนกับ นอนดึกตื่นสายอะไรประมาณ ขอบคุณนะคะ <coughs> เสียงแห้ง <coughs> ขอบคุณค่ะ